สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ โดยเฉพาะไพ่หมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณตรงนี้เนาะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณตรงนี้นะคะ อันดับแรกนะคะจะเป็นพลังงานในด้านของ ความรู้สึกที่เรารู้สึกผิดในอดีตที่ผ่านมานะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากขอพรได้1ข้อนะคะ คุณอยากจะขออะไรนะคะ วงเล็บอาจจะขอโทษมารู้สึกตัวเมื่อสายเกินไปก็ได้ ในความรู้สึกที่เราเคยทำผิดพลาดในอดีตมานะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำเนาะ อันดับแรกอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองแล้วขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ พลังงานวันนี้จะเป็นหัวข้อพลังงาน โดยรวมอย่างที่หมอบอกไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ดูได้ทั้งเพศเดียวกันและเพศตรงข้ามเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ นะคะไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ หากคุณขอพรได้1ข้อนะคะ พรที่คุณอยากจะขอนะคะ คือคุณอยากขออะไรขอโทษมารู้ตัวเมื่อสายนะคะเนาะมันอาจจะสายเกินไปในบางอย่างบางกรณีก็ได้นะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิเรียบร้อยนะคะ หมอขออนุญาตดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เนาะให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอนิ่มด้วยนะเป็นกำลังใจนะคะ และสร้างสรรค์ผลงานในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ ขอให้เป็นพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ทุกคนเลยเนาะที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หากขอพรได้1ข้อคุณอยากขออะไรนะคะ ในสิ่งที่มันรู้สึกเราทำผิดพลาดไปในอดีตก็ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ค่ะ ในไพ่ขึ้นมานะคะ ความรู้สึกผิดนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีบุญคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่บิดามารดาคุณก็ได้ หรือคนที่ล่วงลับไปแล้วในกรณีในวันนี้เราอาจจะทำงานทำการได้ดีขึ้น มีเงินเดือนมากขึ้น คุณอาจจะ support หรืออยากช่วยเหลือบุพการีนะคะ พ่อแม่ก็ได้พี่น้องหรือคนที่เรารักมากก็ได้ในไพ่วันนี้แต่เขาสูญเสียไปแล้วนะคะเนาะเขาสูญเสียไปแล้ว เราทำได้แค่ทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระให้เขานะคะ สร้างคุณงามความดีต่อไปในสั่งสมในสิ่งที่เขาสอนนะคะ ให้เราเป็นคนดียึดติดอยู่ในศีลในธรรมมากขึ้นนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่สอนให้คุณสวดมนต์ไหว้พระทำบุญทำทานนะคะละกิเลสสิ่งที่มันไม่ดี หรือความรู้สึกที่มัวหมองขุ่นข้องใจนะคะ ในวันนี้คุณปลดล็อกตัวเองแล้ว แต่สิ่งที่หมอบอกน่าเสียดายก็คือ วันนี้ในวันที่เราประสบความสำเร็จ เรามีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตท่านคนนั้นนะคะ ได้จากเราไปแล้วเนาะสิ่งที่หมอบอก คุณอยากจะขอโทษรู้สึกตัวเมื่อมันสายไปแล้ว ในการที่พ่อแม่สอนครูบาอาจารย์หรือว่า พี่เราบางคนบางกรณีที่เขาล่วงลับไปแล้วนะคะ สิ่งที่หมอบอกมันเป็นความรู้สึกที่เสียใจสายไปแล้ว แต่เราย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่เขาสอนหรือเตือนสติเรานะคะ วันนี้เรากลับมีชีวิตใหม่อะไรที่มันดีขึ้นแล้วกลับนึกถึงคนที่เขาเคยอยู่ดูแล support เรานะคะ บางคนบางกรณีอาจจะเกี่ยวข้องกับด้านหมอพยาบาลนะคะ แพทย์ก็ได้หรือเกี่ยวกับอาจารย์ใหญ่โดยตรงนะคะ สิ่งที่หมอบอกด้วยว่าบุคคลคนในครอบครัวค่ะ เขามาเป็น ครูของเราในการที่เขาเสียสละร่างกายในการให้เราเรียนรู้ศึกษาหาความรู้ในด้านของการศึกษาที่จะเป็นแพทย์พยาบาลก็ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะเราจะรู้สึกเคารพนับถือในบุญคุณคุณงามความดีที่เขาสั่งสมให้ หรือเขาให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ตอนนี้คุณตั้งใจมุ่งมั่นมานะนะคะ ขยันอดทนในการทำงานนะคะ อยากทำตัวเองให้มีความสุขแล้วก็ให้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาพร่ำสอนมาเราไม่ได้สูญเปล่าไปไหนนะคะ เรากลับมาทำหรือเรียนรู้นะคะ ในการสอนตอนเด็กๆคุณอาจจะไม่เอาใจใส่ในเรื่องการเรียนการทำงานเท่าไหร่แต่โตขึ้นมา พอเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเรารู้และย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่พ่อแม่นะคะ ครูบาอาจารย์หรือว่าพี่น้องเราสอนขึ้นมาในวันนี้กลับมาอยู่ในศีลในธรรมมากขึ้นสวดมนต์ไหว้พระมากขึ้นหรือว่ารู้และอะไรที่มันไม่ดีตอนเด็กเราอาจจะเถียงเขาไว้มากหรือว่าทำให้พ่อแม่เสียใจร้องไห้เสียน้ำตาในวันนี้เรารู้สึกตัวแล้วว่าเราทำผิดหรือบางคนบางกรณีในด้านความรักนะคะ คุณเคยเจอคนรักที่ดีหรือคนที่ support เป็นคู่ที่ดีในการสนับสนุนเราแต่วันนี้เขาอาจจะจากลาไปด้วยไม่จากเขาเรียกอะไรนะไม่จากเป็นก็จะตายเนาะสิ่งที่หมอบอกแต่บางกรณีอาจจะมาในรูปแบบที่ว่าเราทำผิดกับเขาไว้เยอะจนเรารู้สึกว่าเราละอายใจเอง เขาให้อภัยเรามานักต่อนักแต่เราไม่ปรับปรุงตัวแต่มาวันนี้เราสำนึกผิดเราคิดได้คนคนนั้นเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วณจุดนี้ณตอนนี้นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะไม่เป็นไรค่ะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปหมอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะ ขอเปิดอีก2ใบเพิ่มหน่อยค่ะหลังจากนี้ชีวิตชะตาการเปลี่ยนแปลงที่คุณปรับปรุงตัวเองแล้วการแก้ไขทุกอย่างจะไปในทิศทางใดคุณจะมีศักยภาพในการทำงานมากขึ้นบางคนก็อาจจะเป็นการจากลาในรูปแบบที่ว่ามีคนรักคนนับหน้าถือตามากขึ้นหรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากขึ้นในการทำงานนะคะแต่ในกรณีนี้หมอต้องขอแสดงความเสียใจในบางกรณีมันขึ้นมาชัดเลยนะคะการจากลาของคนที่เรารักการสูญเสียนะคะแต่เรามานึกได้เมื่อมันสายเกินไปแล้วหรือคำพูดที่เขาเคยสอนมาย้ำเตือนสติในวันที่เขาไม่อยู่แล้วก็ตามนะคะสิ่งที่หมอบอกแต่ไม่เป็นไรค่ะคุณระลึกถึงสิ่งที่ดีคุณงามความดีถึงเขาจะจากเพียงตัวแต่ใจและความรู้สึกที่ดีๆเขายังอยู่หรืออบอุ้มโอบกอดเราอยู่ณวันนี้ณตอนนี้นะคะให้การประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะมันบ่งบอกว่าคุณตั้งใจหรือเจตนารมณ์ที่จะให้กำลังใจตัวเองในการที่แบบว่ายินดีให้เขายินดีกับเราหรือบางคนบางกรณีอาจจะไปทำบุญทำทานแล้วก็บอกกล่าวหรือจุดธูปบอกเขาก็ได้ว่าพ่อครับแม่ครับพี่ครับหรือว่าน้องพี่สาวพี่ชายก็ได้ตอนนี้วันนี้หนูสำเร็จแล้วหนูประสบความสำเร็จผมประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วอย่างที่พี่หรือพ่อแม่ตั้งใจไว้หรือว่าวันนี้ได้เป็นหมอได้เป็นครูอาจารย์แล้วก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะหรือว่าสอบติดข้าราชการนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะในวันนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยกับคุณก็ได้แต่ไม่ต้องดูแบบเป็นซีเรียสหรือเครียดเกินไปนะคะเพราะมันเป็นพลังงานโดยรวมอย่างที่หมอบอกนะคะสิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นหรือการเปลี่ยนแปลงที่เรารู้สึกว่าน้อยใจในโชคชะตาตัวเองวันนี้เราพลิกผันหรือปรับเปลี่ยนแล้ว วันนี้เราเป็นคนดีนะคะเราอยู่ในศีลในธรรมสวดมนต์ไหว้พระมากขึ้นระลึกถึงคุณงามความดีในสิ่งที่คนที่รักที่เขาจากไปวันนี้หมอเชื่อเหลือเกินค่ะว่าเขารับรู้และเขายินดีกับสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จในชีวิตในวันนี้นะคะหมอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะขอให้คุณนะคะเป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะคะอย่าท้อได้แต่อย่าถอยนะคะเราก็ทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำที่สมบุญกุศลให้เขาเขาได้รับผลบุญกุศลนี้แน่นอนและเขาก็มองคุณด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขในวันที่คุณก้าวประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะขอให้ดวงวิญญาณของเขานะคะมีความสงบสุขและ คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณและขอให้คุณนะคะดำเนินชีวิตด้วยความสุขสันตินะคะไม่มีความเครียดความกังวลใดๆนะคะวันนี้เนาะเป็นไพ่ที่ปลดล็อกความรู้สึกสำหรับคนที่รู้สึกผิดนะคะที่มันผ่านมานะคะถ้าเกิดขอพรได้1ข้อคุณอยากขออะไรก็คืออยากจะขอโทษหรือรู้สึกผิดในสิ่งที่คุณกระทำในสิ่งที่เราอาจจะเจตนาลมณ์โดยความตั้งใจหรือเราไม่ได้ตั้งใจ 100% หรือเราทำไปโดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการก็ได้นะคะในวันนี้เนาะนะคะหมอเป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเป็นคนดีคิดดีอยู่ในศีลในธรรมแล้วก็ทำหน้าที่ของเราด้วยความรับผิดชอบในหน้าที่นะคะในการดูแลการช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะเหมือนที่พ่อแม่หรือว่าพี่น้องคุณฝากฝังไว้ให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาอยากเห็นอนาคตคุณนะคะที่มีอนาคตที่ดีหรือว่า เดินตามรอยแบบเขานะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะในสายราชการเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะคะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ